มาต่อเรื่องที่5ในคืนนี้ครับเป็นเรื่องคุณหนุ่มนะคุณหนุ่มบอกว่ามีประสบการณ์ตรงฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านลุงนะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผ่านมาประมาณสัก6เดือนที่บอกว่าเป็นเรื่องของของสะสมผมยังไม่ทราบเลยนะฮะว่าของสะสมที่ว่านั้นเนี่ยเป็นของสะสมอะไรแต่ว่าก่อนจะมาติดตามเรื่องนี้ฝากไว้ด้วยคืนนี้ถือว่าเป็นคืนพิเศษครับคุณผู้ฟังครับเรามี The Shock Lotto ด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่เป็นแฟนรายการ The Shock แล้วยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะฮะรายการ The Shock ชวนแฟนรายการนะฮะร่วมสมัครสมาชิกกับทางรายการครับเพื่อสิทธิพิเศษในการร่วมลุ้นของรางวัลยกตัวอย่างเช่น The Shock Lotto ในคืนนี้นะวิธีการสมัครง่ายๆครับเข้าไปในเมนูพิมพ์ข้อความในโทรศัพท์มือถือนะฮะพิมพ์ตัว S เว้นวรรคตามด้วยชื่อหรือสมญานามแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยรหัสไปรษณีย์ครับแล้วก็ส่ง SMS มาที่ 4689101 จะมีข้อความตอบกลับไปนะครับว่าขอบคุณที่ร่วมเป็นสมาชิกกับ The Shock เท่านี้ทุกท่านจะได้เป็นสมาชิกของ The Shock เรียบร้อยนะครับและเมื่อเป็นแล้วนะฮะคืนนี้ก็สามารถระทึกกันได้ลุ้นกันได้กับ The Shock Lotto ของเราครับแน่นอนว่าเป็นการลุ้นกันในแต่ละเดือนเดือนละประมาณ4ครั้ง5ครั้งอยู่ที่ว่าวันพระในแต่ละเดือนนั้นจะมีทั้งหมดกี่ครั้งด้วยกันส่วนมากก็จะมีประมาณ4นะฮะแต่ว่าบางเดือนอาจจะมี5นะครับก็วันนี้กติกาเหมือนเดิมฮะไม่ยากฮะร่วมลุ้นกับ The Shock Lotto ได้ด้วยการทำตามกติกาดังต่อไปนี้ครับพิมพ์คำว่า The Shock เว้นวรรคตามด้วยตัวเลขที่คุณชื่นชอบตั้งแต่ 00 ถึง 99 แล้วก็ส่ง SMS นะฮะมาที่ 4689101 ครับตัวเลขใดที่คุณเลือกมาตรงกับตัวเลขปริศนาที่วันนี้ผมเนี่ยจะจับขึ้นมาเนี่ยคุณคือ The Winner นะได้รับของรางวัลนะฮะเป็นเงินขวัญถุงนะฮะมูลค่า 1,000 บาทแต่ถ้าเกิดมีคนถูกมากกว่า1เนี่ยเราจะมาจับหาผู้โชคดี1เดียวเท่านั้นในคืนนี้นะครับเราจะร่วมสนุกกันไปครับจนถึงประมาณสัก 2:30 จากนั้นก็ปิดรับแล้วก็มาดูมาลุ้นกันว่าคืนนี้ตัวเลขจะออกเลขอะไรนะครับไม่แน่บางคนอาจจะเอาตัวเลขคืนนี้เนี่ยนะฮะไปเสี่ยงโชคนะฮะในวันที่ลอตเตอรี่ออกในวันที่1สิงหาคมก็ไม่แน่ก็เป็นไปได้เหมือนกันลองลุ้นกันดูกันแล้วกันครับแต่ว่าตอนนี้ตัวคุณหนุ่มอยู่กับเราในสายเรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้ครับเรื่องของของสะสมสวัสดีครับหนุ่ม
สวัสดีครับพี่ปองครับ
หนุ่มฮะชื่อหนุ่มเนี่ยต้องบอกว่าผมรู้จักคนชื่อหนุ่มเยอะมากนะหนุ่มกับพี่เราเคยคุยกันไหมครับ
ยังครับพี่
อย่างนี่คือครั้งแรกเลยเหรอ
<laughs> ครับผม
เฮ้ยถือว่าเป็นการได้รับเกียรติอย่างสูงนะฮะและตอนนี้หนุ่มอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บางละมุงครับ
บางละมุงฝนตกไหม
มันก็ครึ้มๆอยู่ครับฟ้าแดงอยู่
ครึ้มๆแต่ยังไม่ตกนะ
ครับผม
แล้วตอนนี้หนุ่มอยู่กับใครครับ
ตอนนี้อยู่กับเพื่อนครับ
อยู่กับเพื่อนนะยังไงแยกออกมาจากเพื่อนก่อนนะจะได้มีสมาธินะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็เวลาติดตามฟัง The Shock เนี่ยส่วนมากหนุ่มจะติดตามผ่านช่องทางไหนครับ
ผ่าน YouTube ครับ
YouTube นะก็ได้ฟังด้วยได้เห็นหน้าผู้จัดด้วยได้เห็นอากัปกิริยาด้วยนะฮะว่าระหว่างที่เราคุยกันเป็นอย่างไรนะครับได้ครับหนุ่มครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาประสบการณ์นี้มาเล่าสู่กันฟังหน่อยย้อนไปเมื่อ6เดือนฮะที่บ้านลุงนะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่บอกเป็นของสะสมนะเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรครับหนุ่ม
ครับ เรื่องราวนี่ย้อนเมื่อ8 เดือนที่แล้วครับพอดี
อืม
ลุงแกเนี่ยคือเป็นพวกสะสมของเก่าแล้วก็จะมีพวก
ครับ อืม สัญญาณหลุดป่ะ เดี๋ยวนะสักครู่นะสัญญาณหลุดเนาะนะครับอ้าวทางนั้นเดี๋ยวน้องตั้มน้องพังนะติดต่อกลับไปที่คุณหนุ่มใหม่นะสัญญาณน่าจะหลุดนะครับถ้างั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับระหว่างรอนั้นผมไปกันที่ข้อความที่ตอนนี้หลายท่านเริ่มทยอยส่งเข้ามาแล้วกับ The Shock Lotto ของเราในคืนนี้นะฮะส่งมาจากคุณน้ำหอมนะส่งมานะฮะ The Shock นะฮะก็ตามด้วยตัวเลขคุณพึ่งน้อยนะแล้วก็คุณแจ็คส่งมาสมัครสมาชิกนะฮะคุณแจ็คชื่อเข้าระบบเรียบร้อยนะครับคุณปิงปองคุงนะฮะแล้วก็คุณวิทย์ปีศาจแดงนะคุณนกคุณตู่เบเกอร์คุณทรายคุณพ่อลูกแฝดนะคุณวาวีมีนะก๋วยเตี๋ยวป่าช้าบอกสวัสดีพี่ป๋องเมื่อคืนฝนตกหนักมากไม่ได้ฟังเลยจากก๋วยเตี๋ยวป่าช้านะแล้วก็พยูนน้อยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงปีศาจใจดีขวัญข้าวบอกว่าสวัสดีพี่ป๋องขอให้หนูนะข้อความกระเด้งกระดอนไปไหนละนะเดี๋ยวดูใหม่กันละกันอ้าวตอนนี้ผมติดต่อคุณหนุ่มได้แล้วฮะคุณหนุ่มครับมา คุณหนุ่มครับ
สวัสดีครับพี่ป๋องสายหลุด
เมื่อ สายหลุดเจ้าผมก็ตกใจเลย
ครับ
ตกลงหลุดจากทางนี้หรือทางนู้นฮะ
หลุดทั้งผมครับผม
ทางนู้นนะโอเคทั้งเรากลับ
อยู่โทรศัพท์ก็ตกมาครับ
ตกโทรศัพท์ตกเลยฮะ
ครับ
เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไรถ้าเรากลับมาเริ่มต้นสตาร์ทกันใหม่เริ่มต้นใหม่เรื่องราวเป็นอย่างไรครับ
เรื่องราวช่วงนั้นก็ ย้อนเมื่อ8 เดือนที่แล้ว
อืม
ไปบ้านลุงครับลุงก็จะเก็บพวกสะสมของเก่าก็จะมีพวก
ครับ อืม
ตู้ไม้ครับที่ก็ทำมาจาก
ครับ
ไม้สักนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีแจกัน
ครับ
ทุกอย่างก็จะเป็นของเก่าหมดเลย
อืม
ในระหว่างนั้นก็คือ ผมกับเพื่อนก็จะไปเลือกของ
ครับ
ว่าเนี่ย ใครจะขายเท่าไรเท่าไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วจะมีรูปปั้นเป็นรูปปั้น
ครับ
นางไม้ครับเป็นรูปปั้นแบบเป็นรูปแกะสลักอ่ะสองตนเนี้ย
อ่าอ่า
คือผมก็อยากได้คือว่าเอาไปตั้งหน้าบ้านไง
อืม
พอหลังจากนั้นคือซื้อขายกันแล้วเสร็จแล้ว
ครับ
ก็เลยขนขึ้นรถกลับบ้าน
อืม
พอถึงที่บ้านครับ
ครับ
ก็เอาวางปกติแล้วก็จะมีตู้ เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกตู้เครื่องแป้งครับเวลาแบบผู้หญิงเขาจะแต่งหน้าแต่งอะไรเนี่ย
อืม ครับ อ่าอือฮึ
จะเป็นไม้สักเป็นไม้แบบเก่าๆเลย
ครับ อืม
ก็เลยขนไปตั้ง ห้องแฟน
อืม
พอหลังจากนั้นก็คือแฟนก็เลยถามว่าซื้อมาจากไหนก็บอกว่าซื้อมาจาก
ครับ
ลุงทองอยู่ที่อยุธยา
อืม อืม
ก็ถามว่าเอามาทำไม
ครับ
ก็บอกว่า ก็เอามาแล้วก็ซื้อแล้วไง
เออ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 
พอหลังจากนั้นก็เลยคุยกับแฟนเสร็จ
ครับ
ก็เลยช่วงนั้นก็ ช่วงค่ำนะพี่
อืม
ป๋อง
ครับ
พอหลังจากนั้นก็คืนแรกก็คือช่วงนั้นมันเป็นวันพระใหญ่
อืม
มันได้ยินเสียงแปลกๆพี่เสียงเหมือนเท้าที่ว่าใส่ ข้อเท้ากระดิ่งอะครับ
ครับ
เดินกิ้งกิ้งกิ้งอย่างเงี้ยทั้งคืนเลยครับ
อืม อืม
ดังดังไปทั่ว
ครับ
ห้องเลยอ่ะ
เออ
แล้วในจังหวะนั้นน่ะแฟนผมมานอนอยู่ดีๆแต่นี้คือ ในห้องน่ะคือเขาจะใช้ไอ้ตู้เสื้อผ้ากั้นไว้แล้วจะมีช่องเล็กๆอยู่อ่ะ
อืม อืม ครับ
เขาเห็นเท้าว่าเป็นเท้าน่ะเป็นเท้าผู้หญิงอะครับ
อืม
เท้าผู้หญิงเหมือนเดินคล้ายๆเดินแบบ
ครับ
เดินไม่เอาส้น ลงครับเอาแค่ว่าปลายเท้าเดินแบบ
อืม หือ
ค่อยย่องค่อยย่องแล้วก็กระดิ่งก็จะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างเงี้ย
เหรอเออครับ
ผมก็คุยกับแฟนว่ามันเสียงอะไรอะที่มันดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อืม
พอหลังจากนั้น
ครับ
คือ กลิ่นน้ำหอมอะพี่กลิ่นน้ำหอมเหมือนว่า
อืม
น้ำหอมโบราณนะครับกลิ่นแบบหอมเหมือนแป้งอบอะครับ
ครับ อืม
แบบ กลิ่นเนี้ยคือแบบฟุ้งทั่วห้องเลยผมก็ถามว่าเอ้าเจนใช้น้ำหอมอะไรทำไมมันหอมแบบเตะจมูกเลยอะ
ครับ อืม ครับ
แฟนก็เลยถามว่าเอ้าไม่ได้ใช้น้ำหอมนะ
อืม
พอหลังจากนั้นก็คือแบบ
ครับ
เช้ามาผมก็มาดูไอ้รูปปั้นที่ตั้งไว้หน้าบ้านนะครับมันหันชนกันครับ
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รูปปั้นตอนแรกไม่ได้ตั้งแบบนี้
ไม่ได้ตั้งแบบนี้เลย
ตอนแรกตั้งแบบไหน
ตั้งแบบหันทางหน้าประตูเลยครับ
อืมต่างคนต่างทั้งสองตัวคือหันออกไปทางหน้าประตู
หันสองตัว ทางหน้าประตู ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้นี้ตัวหนูบอกว่าพอมาหันดูอีกทีคือหุ่นรูปปั้นสองตัวเนี้ยหันหน้ามาชนกัน
ใช่ครับ
เหรอเออ
ใช่ครับ
ครับ
ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเด็กมาเล่นหรือเปล่ายังไง
เออครับ
ก็คุยกับแฟน
อืม
ตอนนี้แฟนผมมันเป็นคนมีเซนส์ไงก็คือว่ามันได้ยินมันได้สัมผัสอะไรแบบ
ครับ
เหมือนขนลุกอะ
อืมอืมอืม
ว่าผมอะเอาอะไรมาจากที่นู่นมา
ครับ
ก็คุยกันเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็แบบผมก็ไม่ได้แบบเอะใจอะไรมากไง
อืม ครับ
ก่อนตอนที่ไปเอาของก็เอามาเยอะนะพี่นะพี่ป๋อง
อืมครับ
พอหลังจากคืนที่สองก็ เห็นผู้หญิงนะครับ
อืม
แต่ผมก็คิดว่าเป็นแฟนผมนะ
ครับ
กระจกโต๊ะเครื่องแป้งมันสะท้อนมาเลย
อืม ครับ
เป็นผู้หญิงแต่ง ชุด
อืม
ชุดไทยสมัยเมื่อ100 กว่าปีอ่ะเป็นชุดไทย
โอ้
เป็นสีขาวๆแล้วก็
ครับ
จูงกระเบน เป็นสีแบบออกลายเป็นลายดอกอะครับ
อืม อืม
มันสะท้อนมาแล้วก็ผมก็ตกใจ
เออ
ทีนี้ ผมก็เลยมาส่องดู
ครับ
เฮ้ยไข่ปะเนี่ยไข่นะแต่มันมองสะท้อนหมดเลยนะสะท้อนมาทางหน้าเลย
อืม อา
ผมขยี้ตาปุ๊บก็หาย
ครับ
พอหลังจากนั้นผมก็เลยดับไฟดู
อืม อืม
แล้ว แฟนผมมันพูดอะไรไม่รู้อ่ะ
ครับ
พูดแบบเหมือนภาษาโบราณอ่ะพี่
อืม
คือ
อืม
เหมือนบอกว่าอะไรนะ
ครับ
มึงเอากูมาแล้วให้กูมาตากลมตากแดดตากฝนอย่างเงี้ย
เหรอ
พูดเหมือนแบบคนโบราณเลยอ่ะ
ซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยดูเหมือนไม่ใช่แฟนเรา
ใช่ครับ
เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างแฝงร่างของแฟนเราอยู่
ใช่ครับ
เหรอ เออ
แล้วผมก็หันมามองแฟนผมแฟนผมก็นอนปกตินะ
ครับ อืม
ทีนี้คือก็ไม่ได้หันคุยกันก็หันแบบ
ครับ
หันหนีครับคือหันหนีเลยอ่ะหันหลังหนี
อืมๆ ครับ
สักพักหนึ่ง แล้วก็พูดออกมาว่า มึงจะเอากูเข้าบ้านหรือยังอย่างเงี้ย
อืมครับ
ผมก็ถามว่าเองแกพูดอะไรอ่ะพูดมาแล้วก็
อืม
ไม่ได้พูดอะไรก็นอนปกติ
ครับ
ผมก็เลยหันไปดูแฟนผมปุ๊บ หน้าเปลี่ยนมากเลยครับ
อืม
จากที่ว่าหน้าแบบ เริ่มซีดเริ่มคล้ำเลย
ครับ
ผมก็เลยเขย่า
อืมๆ
ตัวให้ตื่นไง
อืม
พอหลังจากนั้นก็คือว่า
ครับ
แฟนผมก็ลุกมา
อืม
ถามว่าตัวเองปลุกอะไรปลุกทำไมอ่ะ
ครับเออ
บอกใช่แอนหรือเปล่าเนี่ย
อืม
บอก แล้วจะ ถามอะไรนักหนารำคาญจะนอน
อ้าวเออ
ผมก็เลยเริ่มแบบ
ครับ
ไม่มั่นใจแล้วคือเอาพระแขวนคอให้แล้ว
อืมๆๆ
พอหลังจากคืนที่สองเนี่ยที่ผมจะนอนเนี่ย
ครับ เออ
ไอหน้าต่างอ่ะมันเป็นบ้านสองชั้นมันเป็นบ้านไม้นะครับบ้านผมนะ
อืม ครับ อืม
หน้าต่างนี่คือผมจะเปิดไว้ผมจะไม่ปิดไง
อืม
ผมก็มอง
ครับ
ดูสักพักหนึ่งก็จะเป็นชุดไทยครับ
อืม
ลอยอยู่หน้าต่างเลยครับผมก็คิดว่าเป็นผ้านะตอนแรกนะเป็นผ้าสีเขียวนะ
ครับ อืม
ลอยพี่นึกออกไหมลอยผ่านหน้าต่างเนี่ยเป็นผ้าเลยอ่ะ
อืม ครับ
ผ่านวูบอะไรเงี้ย
อืมๆ
ผมก็เลยแบบคืออยากรู้ว่าอะไรเนี่ยมันลอยอยู่หน้าต่าง
ครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่กล้าสะกิดแฟนไง
อืม
ผมก็เลยไปดูชะโงกหัวดู
ครับ
มันก็ ใจคิดว่าลมพัดแล้วก็ผ้ามันปลิวไง
อืมอืม
อาจจะเป็นผ้าม่านบ้านอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ผมก็เลยตัดสินใจผมก็ปิด
อืม
ประตูเสร็จ
ครับ
อะไรเสร็จแล้วก็ เสียงรูปปั้นหน้าบ้านพี่ดัง
อืม
อึ้ง
อืมอืม
อย่างเงี้ย แล้วผมก็แบบ คือผมไม่กลัวแล้วแหละผมก็ต้องรีบออกมาดูหน้าบ้าน
ครับ
ไอ้รูปปั้นนะพี่
อืม
ที่ตั้งอยู่หน้าบ้านน่ะ
ครับ
มันไปอยู่ตรงไอ้โต๊ะเครื่องแป้ง
อืม
สองตัวเลย
เดี๋ยวไปอยู่ได้ไง
ไม่ทราบครับ
อืม
แล้วหัน
ครับ
ทางที่แฟนผมนอนน่ะ
เหรอ
ตอนนี้ผมก็เอา ผมก็คิดนะตอนแรกก็คิดว่า เฮ้ยเราจำไม่ได้หรือเปล่านะเรายกมาหรือเปล่า
อืม เออ เออ
หรือมีใครเดี๋ยวแฟนผมยกมา
ครับ
ผมก็คิดอยู่ ตอนนี้ ผมก็เริ่มแบบ อุ้มรูปปั้น
อืม อืม
เอาไปไว้หน้าบ้าน
ครับ
สองตัวหันไปทางเดิมหน้าประตู
เออ เออ
พอหลังช่วงเช้ามาผมก็เลยลุกมาดู
ครับ
ที่หน้าบ้านไม่เห็นนะครับ
อืมเดี๋ยวนะไม่เห็นคือ
คือเมื่อคืนเนี่ยมันมาอยู่ในบ้าน
ครับ
แล้วผมก็ยกออกมา
อืม
ทั้งสองตัวไว้หน้าบ้านที่เดิมเลย
ครับ อืม
แล้วผมก็ถามหาแฟนผมว่าไอ้รูปปั้นน่ะนางไม้สองตัวน่ะอยู่ตรงไหน
อ่าๆครับ
ก็เมื่อคืนให้ตัวเองก็ไปไว้ที่ห้องเขาอ่ะ
อืม
ผมก็ตกใจที่เราไป
ครับ
เมื่อคืนนี้เราไปไว้หน้าบ้านแล้วจะไปอยู่ในห้องแอนได้ไง
อืม เออ
พอหลังจากนั้นก็คือแบบ
เออ
ผมก็เลยโทรไปหาลุงที่ผมซื้อ
ครับอืม
ตุ๊กตาตัวเนี้ย
ครับ
ลุงเนี่ยผมโดนแล้วนะ
อืมครับ
2 คืนเลย เหมือนลุงเขารู้ไงแต่เขาไม่กล้าบอก
เออ
แต่นี้คือถ้าจะคืนตังค์หรือจะคืนอะไรเขาก็ไม่คืนให้อ่ะ
ครับ ครับ
เพราะหลังจากนั้นก็คือผมไปปรึกษาเพื่อนเนาะที่เขา
อืม
รู้เกี่ยวกับตุ๊กตาพวก
ครับ
ตุ๊กตาโบราณหรืออะไรเนี่ย
อื มๆๆๆ
เขาบอกว่ามีทางเดียวห้ามเอาไว้ในบ้าน
ครับ เออ
ให้ไปไว้ถวายที่วัดเลย
ครับ
พอหลังจากนั้นแฟนผมมีอาการแปลกๆพี่
เออ
อยู่ๆก็ลำนะครับ
ครับ
ลำแบบคือเขาไม่เคยลำมาก่อนเลยลำรอบบ้านเลยลำแล้วก็ตานี่แบบลอยพี่ตาลอยมากเลยอ่ะ
อืม ครับ เฮ้ยครับอืม
ตาเนี่ยแบบพี่รู้ไหมตานี่ออกแบบ
เออๆ
เหมือนแบบคนแบบ
ครับ
ตาดำไม่มีนะพี่
เออแล้วตอนนั้นหนุ่มทำยังไงครับ
ผมตกใจก็คือตอนนั้นรีบโทรหาญาติเลย
อืม ครับ
โทรหาญาติคือแบบมีใครรู้จักพระไหมมีใครคนรู้จัก
เออ
หมอไหมอย่างเงี้ย
ครับอืม
ตอนนี้เพื่อนก็เลยมาตามเขามาดูว่ามันเป็นอะไรมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ตอนแรกเขาไม่เชื่อว่าผีเข้าแต่เขาว่าเป็นบ้าไง
อ๋อเหรอ
เขาก็เลยมาดู
อืม
แล้วก็จะมี หลวงปู่คนหนึ่งฮะหลวงปู่ท่านหนึ่งเขาก็เลยมาทักเลยบอกว่าบ้านเนี้ยเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา
ครับ อืม อืม
หลวงปู่เลยก็ถามว่าเอาอะไรเข้ามาบ้างบอก
ครับ
มันมีตุ๊กตา
อืม
แล้วก็ไอ้อะไรนะผงขี้เถ้าผีตายโหง
ครับ
ไม่รู้ผมว่ามาได้ไงนะ
เออ
ครับแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งอ่ะที่เขาฝังกระดูกคนไว้อ่ะ
ครับ อืม
เขาบอกว่าให้ ไปเผาทิ้งเลย
ครับ
ถ้าเก็บไว้นานนะแฟนเองอ่ะอาจจะ
อืม
อันเป็นไปเพราะ
ครับ
แฟนผมเป็นคนจิตอ่อนไง
เออๆๆๆ
เขาก็เลยทำวิธีก็เลย
ครับ
คือเอาน้ำมนต์อ่ะไปรดในบ้านเลยแล้วก็เอาของพวกนี้ออก
ครับ อืม
แล้วก็ไปที่วัด
ครับ
เขาก็เลยทำวิธีคือทุบรูปปั้นนี้แตก
เออ
แล้วก็เผา
ครับ
โต๊ะเครื่องแป้ง
โอ้
หลังจากนั้นก็คือแบบแฟนผมว่าหาย
เออๆๆๆ
ไปเลย แล้วลุงอ่ะ
ครับ
เขาก็โทรมาบอกว่าเขาไม่คืนเงินให้นะ
อืม
เพราะซื้อไปแล้ว
ครับ
พี่รู้ไหมว่า เงิน 30,000 เนี่ยคือสูญเปล่าไปเลยอ่ะผมต้องมาเจอแบบเนี้ย
เออ ครับ โอ้โฮ แต่ว่าหลังจากที่ทำลายแล้วเอาไปถวายวัดแล้วเหตุการณ์ต่างๆที่ก่อนนี้เจอมาก็ไม่เจอ
ไม่เจออีกเลยครับแฟนผมก็หายผิดปกติ
เหรอครับ ครับ เออกลับมาเป็นแฟนเราเหมือนเดิม
ใช่ ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดใช่ไหมหนุ่ม
ครับเหตุการณ์ทั้งหมดเลยครับ
นั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งหมดนะทั้งที่ป๋องขออนุญาตนะฟังแล้วเมื่อกี้ก็รู้แล้วก็ตื่นเต้นนะเท่ากับว่าหนุ่มนะฮะสูญเงิน 30,000 บาทไปซื้อของเก่ามาจากคุณลุงคนหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถูกต้องไหมครับนะฮะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นจากของก่อน 30,000 นี้ที่เมื่อกี้พี่ป๋องฟังมาดูเหมือนหนุ่มจะได้ตุ๊กตาที่เป็นรูปปั้นนางไม้เนอะพี่เรียกว่าเป็นแบบนั้นก็แล้วกันนะ2ตัว
ครับ
นะฮะแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งอีก1นะครับ
ครับ ครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นพูดว่าโต๊ะเครื่องแป้งไม่ได้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งธรรมดาด้วยเหมือนกับโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระดูกคนตายฝังอยู่นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีขี้เถ้าหรือว่าอัฐิคนตายอีกนะครับเดี๋ยวนะเอาของที่เป็นของก่อนนะของที่เป็นรูปปั้นมี2มีโต๊ะเครื่องแป้งแค่นั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
แค่นั้นนะ
ครับ
ตู้ที่เป็นตู้เสื้อผ้าไม่ได้เอามา
ตู้เสื้อผ้าไม่ได้เอามาครับ
ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแสดงว่าคุณลุงอ่ะแกเป็นลุงที่ขายของเก่าของเก็บของสะสมแล้วเราก็ไปซื้อต่อมาคราวนี้ปัญหาก็คือ
ใช่ครับ ครับ
ก่อนจะไปว่าที่รูปปั้นกับเรื่องโต๊ะเครื่องแป้งก่อนเนอะนะครับเอาเรื่องเถ้ากระดูกคนตายอ่ะโทษนะหนุ่มเอามาทำไมอะครับ
ตอนนั้นลุงเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเก็บมาบูชานะชีวิตจะดีขึ้นก็บอกอย่างเงี้ย
ครับ เราก็เชื่อลุงเหรอ
ผมไปเชื่อผมก็ไม่ทราบเหมือนกันตอนนั้นมันเป็น
เออ ครับ
ตะกรุดแต่ไม่ใช่ตะกรุดนะเป็นผงอะผงดำๆอะพี่ผงดำๆเลยอะ
เออครับ เออเออครับเราก็เอามา
ผงดำๆแล้วผมใช่เอามาแล้วก็ไม่ได้แขวนคอไว้เอาไว้กับโต๊ะเครื่องแป้ง
เออ มาในรูปแบบของตะกรุดถูกไหมฮะอันนี้คือ
ครับมาแบบตะกรุดเลย
แสดงว่าข้างในตะกรุดจะเป็นขี้เถ้าของคนตาย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนตายที่ว่านี่เป็นใครอย่างไร
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไม่รู้นะ
ก็ไม่ทราบมาก่อนเลย
คราวนี้มาถึงโต๊ะเครื่องแป้งที่บอกว่ามีกระดูกคนตายฝังอยู่อันนี้รู้ได้อย่างไร
ใช่ครับ อันนี้ หลวงปู่อ่ะก่อนที่แก
อืม
จะก่อนท่านจะทุบอ่ะท่านเจอผงแบบดำๆเหมือนกันเหมือนที่กับตะกรุด
ครับ เออ ครับ
อันนั้นสีเดียวกับตะกรุดเลยครับเป็นผงอ่ะ
แล้ว มันไปอยู่ตรงไหนของโต๊ะเครื่องแป้งครับ
มันอยู่ตรงใต้เก๊ครับที่เขาฝังไว้อ่ะ
อ๋อ ครับเอาเหรอ อ๋อไปอยู่ตรงใกล้ใต้เก๊ะ
ครับ
คราวนี้มาถึงตัวรูปปั้นที่ว่าเป็นรูปปั้นผู้หญิง พี่แบมนึกถึงรูปปั้นเวลาที่เราไปตามโรงแรมที่จะเป็นรูปปั้นผู้หญิงแล้วก็พนมมือยกมือไหว้แบบนั้นป่ะครับ
แบบนั้นเลยครับแต่มีผงกระดูกเหมือนกันครับ
อ๋อ เอาเหรอเอาเป็นรูปปั้นเดี๋ยวนะทำมาจากไม้
ครับ
แล้วก็เป็นผู้หญิงใส่ชุดไทย
ใช่ครับ
กำลังยกมือไหว้ถูกไหม
ครับ
สองตัวสองตนที่ได้มาสองชิ้น
ครับ
อันนี้ได้มาด้วยนะ อยู่ดีปรากฏว่ามันก็ขยับเอง
ครับ มาขยับเองทั้งหมดเลยอะ
คราวนี้ในบ้านเนี่ยนะฮะนอกจากหนุ่มแล้วนอกจากแฟนแล้วมีใครอยู่อีกไหมครับ
เรื่องเล่ามันมีเรื่องเล่าหนึ่งคือ
ครับ
ประวัติที่ความเป็นมาเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย ของพวกเนี้ยมันอยู่ในอยุธยาจริงครับ
อ่า
บ้านเนี้ยมีคนทำของด้วย
อ๋อเหรอ
แล้ว ก็มีคนมาขายต่อให้ลุง
เอ้ยเหรอฮะ
ลุงก็โดนเหมือนกันลุงก็โดนเหมือนกันเก็บไว้บ้านลุงแกก็โดนเหมือนกันแกก็ติดต่อทางผมผมก็อยากได้ไง
อ๋อเอาเหรออ๋อคือมันเป็นของที่มีของมีคุณไสยมีไสยศาสตร์มีของไม่ดีมีมาตั้งนานแล้ว
ครับผม ใช่ครับ มันมีมาตั้งนานแล้วครับ
แล้วก็มาตกถึงลุงลุงตกมาถึงเรา
ครับ
เหรอ เฮ้ยก็ทำแล้วก็ทำเพื่อ เดี๋ยวนะเออ
นี่ตอนแรกผมไม่ค่อยทราบนะแต่หลวงปู่อ่ะเขาบอกมาเลยเขาทักมาหมดเลย
อืม ครับ เหรอ เออ โอ้แล้วคุณได้มาแล้วคุณก็เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยประมาณคืนสองคืนโทรไปหาลุงจะขอคืนของเขาก็ไม่ให้
ใช่ใช่ครับ
จนต้องไปปรึกษาหลวงลุง
แล้ว หน้าบ้านผมไม่
ครับ
มีศาลพระพรหมไม่มีศาลตายายช่วงนั้นเป็นบ้านผมทำใหม่ด้วยไง
เออ ครับ อืม มาแล้วในบ้านนะตอนนั้นที่หนุ่มเล่าให้พี่ป๋องฟังอ่ะนอกจากหนุ่มกับแฟนแล้วมีคนอื่นอีกไหม
มีคนอื่นครับมี
คือมีใครฮะนอกจากเรากับแฟน
เพื่อนผมไปเอาอะไรนะไปเอาไอ้
ครับ
เขาเรียก
อ่า
แจกันนะครับแจกันที่มันเป็นปูนปลาสเตอร์อ่ะ
อ่า ครับ
ก็โดนเหมือนกันครับ
อ๋อแต่รูปปั้นน่ะไม่มีใครเคลื่อนย้ายแน่ๆ
ไม่มีใครเคลื่อนย้ายครับ
อยู่ดีมันก็หันหน้า มาชนกันอยู่ดีมันก็ย้ายไปอยู่ข้างในสักพักก็ย้ายมาอยู่ข้างนอกอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ครับ ครับ
เฮ้ย แล้วก็เห็นเป็นลักษณะเหมือนเป็นเท้าของนางรำ
เท้าแบบเป็นกำไลข้อเท้าอ่ะเวลาเดินมันเสียงดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ
กำไลข้อเท้า ครับแล้วก็เห็นเป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงใส่ชุดไทยในกระจกโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่ครับ
โอ้โหคุณเจอหนักมากนะเนี่ย อ๋อแล้วไงแล้วไปปรึกษาพระท่านก็บอกว่าให้ทำลาย
ทำลายครับเผาทิ้ง
แล้วพอเผาทิ้งทุกอย่างก็คือโต๊ะเครื่องแป้ง เถ้ากระดูกคนตายหรือว่าจะเป็นรูปปั้นนางมงนางไม้เผาทิ้งหมดเลย
ใช่ ครับ
เท่ากับเราทิ้งเงิน 30,000เลย
คือเขา เพื่อนถามว่าทำไมแฟนตัวเองเป็นหนักทำไมตัวเองถึงไม่เป็นเพราะผมแฝงพญาครุฑไง
ครับ ครับ อ๋อเราอาจจะจิตแข็งด้วยแต่แฟนเราจะจิตอ่อน
ครับ
แล้วก็มีบางอย่างมาแทรกมาผ่านร่างแฟนเราแล้วพยายามจะสื่อสารกับเรา
ครับ
เพราะว่าแฟนเราอาจจะจิตอ่อนเนาะ
จิตอ่อนนะเป็นง่าย
อ๋อครับเอ้ยนี่คือเกิดขึ้นเมื่อ6 เดือน7 เดือน8 เดือนที่ผ่านมาเหรอครับ
นั่น
อ๋อ
ช่วงเดือนตุลาปีที่แล้วครับ
ครับ ครับอ๋อเดี๋ยวนะหนุ่มแล้วจากเนี้ยหลังจากที่ทุกอย่างมันเคลียร์ไปหมดแล้วนะหนุ่มยังได้โทรไปคุยกับลุงอีกไหมลุงที่ขายของเก่าอ่ะ
ติดต่อไม่ได้แล้วครับพี่
เอาเหรออ๋อติดต่อไม่ได้แล้วเหรอ
ติดต่อครับ
โอ้ยนี่มีข้อความ
แต่ ได้ข่าวว่าเพื่อนคนที่ชื่อโต้เขาบอกว่าลุงแกเสียแล้ว
ครับ เอาเหรอ
ครับลุงแกเสีย
อ๋อของมันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นแล้วก็ตกมาถึงแกของจากของแกก็ตกมาถึงของเรา
ครับ
นี่มีข้อความจากคุณเรร้อบอกว่าพระเครื่องสร้างจากกระดูกคนตายยังมีเลยพี่ป๋องถามป่าออสดูดินี่ไงเห็นไหม โอ้ยคุณเจอหนักมึงกันนะ
หนักมากครับ
ของเก่าของสะสมอันนี้มันแล้วแต่คนผมบอกก่อนว่าฟังว่าไม่เสมอไปนะคือหนุ่มอาจจะเจอแต่ว่าบางคนที่เล่นของเก่าเล่นของสะสมเนี่ยใช่ว่าของเก่าของสะสม ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอแบบนี้นะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นของเก่าของสะสมเหมือนกันนะของที่บ้านผมก็มีหลายชิ้นที่ไม่ได้เป็นเจ้าของคนแรกนะกว่ามาถึงผมนี่ก็หลายต่อหลายทอดนะแต่ผมก็ไม่ได้เจออะไรนะแต่บางคนอาจจะเจอแบบนี้แบบหนุ่มหรือบางคนอาจจะเจอเหมือนกันอาจจะเบากว่าหรือหนักกว่าไม่รู้แต่ก็มีคนที่เจอหรือคนที่ไม่เจอก็มีถูกไหม
ครับ ครับ
อ๋อเอาโอเคนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะหนุ่มนะ
ครับผมพี่ป๋อง
ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากหนุ่มโอ้ยทำเอาพี่ขนลุกตื่นเต้นไปหมดเลยอ่ะเอาได้ครับขอบพระคุณครับหนุ่มครับ
ครับสวัสดีครับพี่ป๋อง
ครับผมสวัสดีครับ